ส่วนมากนี่ตัวเด่นนี่สิจับไว้อยู่หลักหน่วยนะครับ จับอยู่หลักหน่วย งวดบางหันกับเขาตรงๆนะครับผม คือเขาที่06นะครับผม
ครับ
คร
เซียนเตี้ย
ับครับ
ครับ
สู่ช่องครับผมสวัสดีทุกช่อง FC ทุกช่องน้ำได้ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เซียนเตี้ยกับมาฮอดอุดรเนาะมาฮอดบ้านพ่อให้ห้ามื้อนี้
ครับ
นะครับผม
บ่เห็นกัน
มื้อนี้บ่มีรับน้ำหมู่ดอกมื้อนี้
บ่มีรับบ่
ครับ เอาตรงๆเลย <laughs> บ่รับบ่รับครับ
บ่รับ บ่รับบ่ลอก
ครับ
เพราะว่ามันได้เพราะ
มื้อนี้ก็มี ของรัฐบาลไทยเนาะครับมาฝาก
มันขึ้นอยู่
ครับ
พี่ฝากน้องนะครับผม รัฐบาลไทยของเซียนเตี้ยสูตรนี้ก็เข้ามาประมาณ4งวดแล้วนะครับผม สูตรนี้เข้ามา4งวดแต่ว่า เริ่มนับจากมันหลุดนะครับ4งวดนะครับ ก้อนหลังนี่ก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับผมสูตรนี้นะครับผมครับ
ครับ
สถิติย้อนหลังนี่ก็ งวดก่อนพูนก็ให้มาเด่นหาร่อง6ก็เข้ามา2หา ข้างบนนะครับผม กับงวดมองหันที่ผ่านมา ให้ไปที่เด่น6นะครับผม เด่น6เด่น6รอง5แล้วก็ ส่วนมากนี่ตัวเด่นนี่สิจับไว้อยู่หลักหน่วยนะครับ จับอยู่หลักหน่วย งวดบางหันกับเขาตรงๆนะครับผม คือเขาที่06นะครับผม
ครับ
เขา06ตรงๆแล้วก็อยู่หลักหน่วยพร้อมแล้วก็ตัวเน้นให้เพื่อนอีกตั้งหากนะครับงวดบางหันนะครับ ที่ออกไปอันนี้คือสถิติงวดที่ผ่านมานะพี่น้อง สถิติงวดที่ผ่านมา ตัวเด่นเด่น6นะครับผมอยู่ที่06นะครับผมเขาที่06นะ ครับ สำหรับ งวดประจำวันที่1กรกฎาคมเนาะ กรกฎาคมนี่ก็เฮ็ดออกมาแล้วนะครับผม เซียนเตี้ยก็ได้อยู่ หลัก เด่น0นะครับผม เด่น0รอง9
วิ่งศูนย์ล่องเก้า
แมนครับ
วิ่งศูนย์วิ่งเก้า
วิ่ง0วิ่ง9แต่ว่าเด่นตัว0นะครับผม
อืม
เหลี่ยมไม่
ล่างนะครับผม เน้นไปที่ล่าง
บ่
ครับผมเน้นไปที่ล่าง แล้วก็0นี่สิอยู่หลักหน่วยนะครับผม หลักหน่วย 80% นะครับหลัก10กับข้างบนนี่สิอยู่ประมาณ 20%
เหลี่ยม
นะครับผม สำหรับของเซียนเตี้ยเนี่ย ส่วนมากสิเป็นจังซั่นเนาะครับผม เดี๋ยวหาเบิ่งจักหน่อยกัน
บ่แม่นหัวใหม่เลย เออ
นะครับ งวดนี้ให้มาที่ 0นะครับผม เด่น 0รอง 9นะพี่น้อง เด่น 0รอง
ครับ
9นี่ก็สิจับเป็นตัวเด่น5ชุดนะครับผม
ครับ
เด่น5ชุดก็จะมี 20 40 50 60 30นี่คือชุดเด่นนะครับ
20
เด่นล่างนะครับผม
40
ให้เบิ่งแหน่ค่ะ
20 40 50บ่
ครับแล้วก็60 30นะครับผม
60
ศูนย์มาอีก
ครับผม อันนี้คือตัวเด่นนะครับข้างบนนะครับผม
30
ครับ สำหรับตัวร่องหาตัวร่องเก้าเนี่ยก็สิเป็น49 59 29แล้วก็39 69อันนี้คือตัวร่องเฉพาะล่างนะครับผม
อืม
เน้นล่าง แต่ว่า
ล่าง 49 59 29 59
ครับ ครับ
29 39 69
ครับ อันนี้คือตัวล่าง ประมาณสัก 80% นี่สิมาล่างนะครับผม อีก 20% นี่เพื่อใจไปจักหน่อยอาจจะวิ่งขึ้นข้างบนนะครับผมก็เลยเป็นที่มาของเน้นล่างกันบน
ครับ ครับ เอาหาตัวเจาะให้นะครับบ้านนี้
ครับ ตัวเจาะ
เจาะตัวเน้น
ตัวเน้นๆนะครับผมที่ว่ามักเนาะสีวงตัวข้างบนตัวเน้นนี่ก็สิเป็นตัวนี้ 40 50 ต่อ 20ครับสำหรับตัวร่องก็สิมี 49 กับ 59 เป็นหาชุดที่เน้นนะครับผมหาชุดนี้คือตัวเน้นนะครับผมเน้นล่างกันบนนะพี่น้องครับเน้นล่างกันบนนะครับ
เน้นล่างกันบน
ครับผมเน้นล่างกันบนส่วนมากตัวที่เฮ็ดออกมาแล้วมันสิอยู่ประมาณหลักหน่วยนะครับผมก็เลยเอามาจับว่างไว้ที่หลักหน่วยนะครับผมครับแต่คันผู้ใดสิกลับก็ได้เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ว่ากันนะครับผมเพราะว่าอันนี้ก็คือแนวทางนะครับผมครับเป็นแนวทาง
อืม
ค่ะได้แล้วค่ะ
นะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นแค่แนวทางกันนั้นนะครับผมสำหรับสูตรของเซียนเตี้ยนะครับผม
ยังไม่ได้เวลาเด้อ
มาจากขอนแก่นนะพี่น้อง
ยังไม่ถึง 8 นาที
อ่ะ ครับ
มาจากขอนแก่นพุ่นเด้
ครับมาไกลอยู่
อืม
ครับผมทิก
ตะกี้ตะกอนก็มาเห็นว่าเซียนเตี้ยเซียนเตี้ยเดี๋ยวนี้ได้ยินข่าวว่าเป็นเสี่ยใหญ่แล้วดิเด่น
ครับ <laughs> เสียใหญ่นะครับผม
เสี่ยเตี้ยแล้ว
ครับตอนนี้ก็ได้มาแล้ว4 งวดนะครับผม
ครับ
สำหรับแนวทางเนาะ
โอ้
ครับ
ถูกเลขจนได้เป็น
จนได้เป็นเสี่ย
ซื้อเลขจนได้เป็นเสีย
อ่า
ได้รับมาเรื่อยๆครับงวดเมื่อหันน้องเขาคักเมื่อหันได้เบิดทุกอย่างเมื่อหัน
ครับผม
ทั้งลอตเตอรี่
อ
ครับผม
ืม
อืม
ทั้ง
ได้รางวัลที่เท่าใดจ้ะ
เอียงก่อน 3M อะไรเอียงรัฐเอียงเลข 3M ไหม
คนละหน้า
ของรัฐบาลนะครับ
อืม
อื
อืม
ม
ก็ได้มานะครับผม งวดเมื่อหันเขา 2-3 รายการเนาะ
โอ้ได้สองสามรายการเลย
กับตัวเดียวนี่ 06นะครับผม
รวมแล้ว
มีสามเบอร์
อยู่หลักใดละบาดนี่เซียน
กับบ่หลายครับเพราะว่าไอ้บ่ได้เล่นหลายครับผม4-5 หมื่น
โอ้ก็ดีแล้ว
ครับผมประมาณนี้นะครับผม
ค่ะ
สุดยอดแล้วนะครับ
เพราะว่า กะ
มันไม่มีแบบว่า
บ่ใครเน้นไปทาง
อะไรอย่างนี้มันไม่มี
เด่นเท่าใดเนาะ
ครับ
ครับผมสำหรับเซียนเตี้ย
เอาขอตัวเลขอีกรอบเนี่ยครับผม
ขอตัวเลขอีกรอบหนึ่งนะครับผม
เพราะว่ามัน
ครับ
ท้ายคลิปท้ายคลิป
ครับสำหรับตัวเด่นก็คือ0นะครับผมเด่น0เอา ครับ
ออกมาแล้วจากงวดก่อนเซียน
ครับ ไอ้ที่นับไม่นี่4 งวดแล้วครับผม
อืม
4 งวดเนี่ยเขาตรงๆนะครับผม
มันเขาไหลจนนับหลงเลยมานับเริ่มนับใหม่
ครับผมมันก็มีเขาแน่หลุดแน่นะครับผมแต่ว่าเวลาเขามันก็เขาเลี่ยงกันนะครับผม4-5
ค่ะ
งวดเนาะครับ
ครับ
ครับเวลาหลุดมันก็หลุดไปงวดหนึ่งอย่างประมาณเนี่ยนะครับผมเขาก็มาเริ่มนับหนึ่งไม่จริงๆนะ
ครับ
ครับผม แต่ว่าตอนนี้เขามาเรา4 งวดนะครับผมงวดนี้เป็นงวดที่ 5ครับ
เอาอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงคือตัวเน้นตัวหนักได้ FC นะครับ
แม่นครับตัวเด่นตัวนักผู้ใดมักก็ตาม นะครับผม
ถือมาตลอดนะครับสำหรับเซียนเตี้ยบ่ธรรมดานะครับแต่พอกันมานี่โอ้
ครับผม ครับ
บ่ธรรมดาเซียนเตี้ยนี่เขาดีตลอด FC เอาพิจารณาได้เลย
ครับ ครับก็มี FC เพิ่นโทรมาถามอยู่เลขวิ่งตลอด
ครับ
นะครับผม
เลขวิ่งเลขเลียนนี่ว่ามันทุกงวดแล้วเนาะ
ครับโอ้มาทุกงวดเลยครับ เลขวิ่ง
ขอบคุณเซียนเตี้ยหลายๆครับผม
ครับผมสวัสดีครับผม
ขอบคุณหลายๆจ้า